สวัสดีวันหนึ่งซึ่งคิดถึงมากวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดอุตรดิตถ์อิตรดุษนะวันนี้ฉันก็จะพาแกมารู้จักกับรถจักรดีเซลไฟฟ้า Davenport นะห้าสามศูนย์ของอุตรดิตถ์อิตรดุษเขานะครับผมนะก็เป็นชนิด Diesel Electric Locomotive ห้าร้อยแรงม้าที่รอบ หนึ่งพันสองร้อย รอบน้ำหนักประมาณสี่สิบหกตันนะน้ำหนักกดเผาอยู่ที่สิบสองตันพิกัดรถก็กว้างสองเมตรแปดสิบสูงสามเมตรแปดสิบยาวสิบเก้าเมตรแปดสิบนะโดยประมาณโดยประมาณเศษไม่ต้องไปคิดไปอะไรมันนะ สวยงามนะโอ้สวยงามนี่เขาก็กำลัง ติดคงติดเครื่องอุ่นคงอุ่นเครื่องกันอยู่นะใช้สำหรับในการสับเปลี่ยนนะมีความจุของเชื้อเพลิงอยู่นะถังเชื้อเพลิงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ลิตรนะความเร็วสูงสุดที่แปดสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห สวยงามนะบริษัทผู้ผลิตก็คือ Davenport ยู เอส เอ นะราคานะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบหกจุดห้าเก้า บาทเนี่ยคือข้อมูลเก่าเขานะครับผมนะก็ใช้มางานมานะใช้งานเมื่อปีสองสี่เก้าห้าก็ใช้มาเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วเป็นไงสวยงามไหมนะก็เหลือไม่กี่คันแล้วที่ใช้การกันอยู่นะครับผมนะห้าสามศูนย์นะไม่ล่างกับบนนะนะ นะมันก็มีห้องขับห้องเดียวนะห้องขับอยู่ด้านนู้นนะ นะเวลานั่นเขาก็เอามาใช้ในการถับมงสับเปลี่ยนนะใครอยากไปเชยชมเชยชมก็ไปกันได้ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อิตรดุษนะครับผมนะนี่ก็เป็นข้อมูลเก่าๆของเขานะครับผมนะก็ผิดพลาดประการใดก็บวกลบคูณหารกันนะอย่ามาเชื่อฉันมาก <laughs> นี่ครับผมนะนี่เขาก็ใส่ห้ามล้อไว้แล้วนะเพื่อป้องกันรถเคลื่อนไหลนะเลื่อนไหลอะไรทำนองนั้นแหละนะห้าสามตุงเลขสวยนะไปบวกลบคูณหารกันเอาเองไปบวกลบคูณหารอันกันเอาเองเนอะจะไว้หน้าไว้หลังไว้บนไว้ล่างมันก็เรื่องของแกมันก็เรื่องของแกนะอย่าลืมนะอ่าซื้อมาจาก ยู เอส เอ นะโอ้โหเหล็กมันแข็งเหล็กมันแข็งมันหนัก สวยงามอารามตาผ่านไปผ่านมาฉันก็จะมาเชยชมมาถ่ายลงถ่ายรูปนี่อยู่ใกล้ๆสถานีอุตรดิตถ์เลยนี่นี่ไหมโอ้โหที่ลงรถจักรเขาก็แปะไว้เลยนะสเปคนี่สเปคเก่าเขาเนี่ย ตอนนี้มันยังจะวิ่งได้ไม่ถึงแล้ว นะแม่เขาก็บอกเลยรุ่นเลขที่ห้าหนึ่งหนึ่งถึงห้าสี่ศูนย์เนี่ยมันก็บวกลบคูณหารเอานะว่ามันมีเหลือกี่คันนะเข้ามาทั้งหมดกี่คงกี่คันเนี่ยเนี่ยโหลงรถจักรเขาดีนะก็แปะสเปครถต่างๆไว้เลยว่ามีอะไรบ้างเขาจัดเป็นระบงระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน นะเนี่ยที่นี่ก็คือโรงรถจักรอุตรดิตถ์อิตรดุษนะที่นี่จังหวัดนี้เขาก็มีผลมงผลไม้มีสาวๆมีสังคมที่สงบเรียบร้อยเงียบแล้วก็ค่าครองชีพก็ถูกด้วยนะใคร ได้มาลงที่แขวงนี้มาอยู่ที่นี่ก็เป็นบุญของแกแล้วนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ยากนะครับผมนะที่จะได้มาอยู่ที่แขวงนี้นะก็ต้องไปอยู่แขวงอื่นกันก่อนเพราะว่าเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนฉันสอบเขาก็รอได้ก็ยังไม่ได้อยู่แขวงนี้เลยยังโดนย้ายไปอยู่แขวงอื่นก่อนนะต้องไปอยู่แขวงอื่นก่อนหลายปีแล้วแหละแล้วก็เขียนรายงานกลับมานะก็ทำให้ครอบครัวต้องเอ่อพลัดพรากจากกันน่าสงสารน่าสงสารนะตอนหลังก็ไม่ต้องมาสอบกันนะครับผมก็รอนี่ก็คือเป็นสเปคต่างๆนะครับผมเป็นสเปคต่างๆของรถจักรต่างๆของอ่าที่เขามาแปะให้ความรู้นะแปะไว้นะเป็นบนบอร์ดนะของอ่าแขวงอุตรดิตถ์เขา ดีมากเลยนะครับผมนะดีมากเลยนะครับผมนะทำให้เราสามารถรู้สเปครถต่างๆได้นะครับแล้วมาเจอกันใหม่